สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็วันนี้ก็มากรีดยาง มาหยอดน้ำกรดนะครับกรีดยางเมื่อเช้าแล้วก็คลิปนี้จะมาคุยกันประเด็นเรื่องของ ราคายางนะครับ ช่วงนี้ราคายางต่ำมากเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากๆครับ ในตอนนี้ กับอาชีพการกรีดยางนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆเลยนะครับ ที่ผมไปหาข้อมูลมาจาก เว็บฐานเกษตรนะครับ ฐานเกษตร ฐานเศรษฐกิจนะครับ เว็บ ใน Google นะครับของกยทประเทศไทยนะครับ ก็ในข้อมูลเขาบอกว่าเหตุผลที่ราคายางตกต่ำนะตอนนี้นะครับ เกิดมาจาก ภาวะสงคราม ยูเครนกับรัสเซียนะครับ แล้วก็ โควิด ด้วยนะครับโควิดในจีนทำให้การส่งยางไปประเทศจีนกำลังซื้อของเขานะครับชะลอตัวลงเพราะว่า ช่วงนี้มันมีโควิดระบาดอีกนะครับในประเทศจีนนะครับผมแล้วก็มี อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ ช่วงนี้มันผลิตไม่ได้ อุตสาหกรรมรถยนต์ ขาด ชิปนะครับเขาเรียกว่าชิปในรถยนต์นะครับทำให้การผลิตรถยนต์ลดลงนะครับทำให้ราคายางตกต่ำด้วย แล้วก็ถุงมือการแพทย์นะครับ จากที่2ปีที่แล้วที่ราคายางมันสูงไม่ต่ำกว่า20 บาท มาประมาณสักปี2ปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงปลายปีจะราคายางจะไม่ต่ำกว่า20เลย เป็นเพราะว่ามีความต้องการ ใช้ถุงมือทางการแพทย์สูงมากนะครับ ช่วงนั้น แต่ว่าช่วงนี้โควิดมันลดลงนะครับ มันยังมีอยู่แต่ว่ามันลดลง เลยทำให้ถุงยางที่เขาสต็อกไว้นะมันค้างเยอะนะครับ ความต้องการมันก็เลยลดน้อยลงตอนนี้ มันก็เลยทำให้ส่งผลกระทบต่อ ยางของเราด้วยนะครับ กับอาชีพกรีดยาง ทำให้ราคายางมันตกต่ำ ผมก็ สงสัยมานานผมก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลมาพอได้รู้ผมก็เอามาพูดให้คุณผู้ชมได้รับรู้ด้วยกันนะครับ เพราะว่าเผื่อบางคนไม่รู้ว่าทำไมยางมันต่ำยางมันออกเยอะหรือเปล่ายางมันขายเยอะหรือเปล่า น้ำเลี้ยงออกเยอะหรือเปล่าเลยทำให้ราคายางตกต่ำอันนั้นก็อาจจะมีส่วนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าประเด็นหลักๆเลยก็คือเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันเกิดการชะลอตัวนะครับ เกิด เนื่องส่งผลมาจากโควิด สงครามนะครับ มันก็เลยทำให้ทุกๆอย่างชะลอตัวหมดเลย ทำให้ราคายางของพวกเราก็ ถดถอยด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ ไม่ต่ำกว่า15นะแต่บางพื้นที่อาจจะมีส่วนอาจจะมีสิทธิ์ลงถึง15ด้วยซ้ำนะครับ แต่บ้านแถวบ้านผมยังตอนนี้ยัง17-18อยู่นะครับ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมหามาพูดให้มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาหยอดยางเหมือนเดิม เดี๋ยวให้ดูครับน้ำยาง เนี่ยครับ ยางก็ออกดีอันนี้3มีดครับเต็มถ้วยแล้ว นี่ครับ ขาวเต็มถ้วยแล้วนี่ ช่วงนี้ยางมันออกดีนะครับ ออกดีแต่ว่าราคา ไม่แรงเหมือนน้ำยางนะครับ เสียดาย ถ้า ไม่ต่ำกว่า20นี้ผมว่าก็โอเคนะ มันก็น่าจะโอเคกว่าตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ลงถึงเลขหลักหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อช่วงก่อนๆก็ยังอยู่เลขหลัก2 20กว่า20ต้นๆ ก็ยังโอเคยังอยู่กันได้นะครับแต่ว่าถามว่ามันพอใช้มันก็ดีกว่าไม่มีเงินเข้ากระเป๋าเลยนะ ดีกว่าไม่มีเข้าเลยแต่อันนี้ มันลงเยอะมากๆจนน่าตกใจนะครับจนชาวสวนยางตอนนี้เริ่มมีประเด็นกัน ขึ้นมาในโลกโซเชียลผมก็ได้ติดตามข่าว ก็เลยไปหาข้อมูลว่าทำไม ราคายางมันลง หวบเลยลงทุกวันเลยครับวันละบาท ก็เป็นเหตุ ที่ผมพูดไป ในคลิปข้างต้นนะครับมัน ก็คือเหตุผลหลักเลยเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้ ราคายางมันตกต่ำ ข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลเมื่อเดือนสิงหานะครับแต่ว่ามัน จะส่งผลกระทบจนถึงปลายปีเลยนะครับ ราคาไม่น่าจะขึ้นแล้ว เท่าที่ผมไปดูข้อมูลมานะครับ ราคาน่าจะไม่ขึ้น อาจจะขึ้นเต็มที่ก็ประมาณถึง20น่าจะได้อยู่แต่ว่าอาจจะบางพื้นที่นะ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า ดูแล้วไม่น่าจะถึงนะผมว่าประมาณ 17-18 ก็น่าจะเต็มที่แล้ว ตอนนี้เขาก็ ถกเถียงกันเยอะมากนะครับในโลกโซเชียล ทั้งใน TikTok ใน Face IG Twitter นะครับ ประเด็นร้อนแรงเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ อินโดมาเล โดนเลยเหมือนกันนะครับราคาเดียว ราคาพวกนี้เลย ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนมันเว้นช่วงนะครับ ทางภาคใต้ก็พายุเข้าช่วงก่อนก็ตอนนี้ก็เริ่มซาซาแล้วที่ผมติดตามข่าวนะ เขาก็ รีบกรีดเอาน้ำยางกันแต่ว่าราคาไม่ได้นะครับราคายางน้ำ ราคาน้ำยางครับตอนนี้อยู่ประมาณ40กว่าบาท44ประมาณนี้44 45ยางก้อนถ้วย ราคาหน้าโรงงานนะครับอันนี้ ก้อนถ้วยนี่อยู่ประมาณ30ปลายๆนะครับ ต่ำมากๆ ในรอบ2 ปีแล้วก็ว่าได้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลสั้นๆที่ผมเอามาพูด ก็เดี๋ยวผมต้องขอตัวหยอดกรดให้เสร็จก่อนนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ